บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi เทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติคถาคตังทัตนายภิกขุสังฆจา ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตโนสังกเมยายมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเคปัจเจคถาเถยมาติอาทโขตาเทวตาเถยถาปินามาภระโวปุริโสสมาชิตังวาพหัง ปสาเลยะปสาทิตังวาพหังสิเมเชยะเอวะเมวะสุวัฏเถสุเทวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปุตุระหุสุอะทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทกวาอากามันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอปสิมหาสมโยปวานะสมิงเทวกายาสมาคตา อาหะอัมหะอิมังธัมมะสมยังทิตาเยวะอัปปราชิตสังคติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอปสิตัสสะภิกขโวสมาทักขสุจิตตังอัจจโนอุชุกัมมะขสุสารติวะเนตานิขะเหตวาอิน ยานิหลังขันติปฏิตาติ อาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอาปสิเชตวาลิขังเชตวาปริขัง อินทริขังโหหะจะมาชาเตจรันติสุวิมาลาจักขุมตาสัตถุตา ตุสุนาคติอาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอาปสิเยคิจิพุทธังสารนังคตาเตนะเทมคามิสันติอะยายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริภูริสัตติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทักขตุโลกทัสสุ เทวตาสัมปติตาโหนติคาถาคตังทัตนายาภิกขุสังฆจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตานทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอัปปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังอัตตละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอติตานทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอัปปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาภวิสันติเถยถาปิไมหังอัตตละหิอาจาคิสามิภิกขเวเทวกายนัง นามานิกิตนิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทนิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิตังสุตกะสุตกังมานะสิกโรธะภาระสามิติเอวันปฏิโขเตภิกขุภควโตปัจจสสงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุสามิยถากุมาตะลิสิตาเยสิริคัมพลังปหิหัตตาสมาหิตาปุถุสาหาวะสะลินาโอมะ หังสาภิสัมพุโนโอทาตมานะสาสุทธาวิปัสสนาวิมาลาภิโยปัจจสเตนะตเววเนกปิลวัฏเวตะโตมติสถาสาวเกสรนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะถาภิกขโว เตจะอภิสามะกะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะตะละหุญาณังอามนุสานัตตาสนังเอเปเกนัตตมัตถุงสหสังอัสสสัตตลิงตะตังเอเกสหสานังอมนุสานัตตามะตะขุง เอเปเกนัตตะมะตะขุงทิพาสัพพะพหุอหุงจัสสะสพพังพิยายะวกิตวานะจักขุมาตะโตอมติสถาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานัถภิกขโว เยโวหังเกตนิสามิสดิหิอนุสัพพโส สหสหัสสายขากุมากปิลวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธัมมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง สหัสสหัสสาเหมวตายขานันตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธัมมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง ตัตตาศิลาสิหัสสหัสสายขานันตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธัมมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง อิตเตเตโสสหัสสายขานันตติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธัมมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตาปัจจสตายขานันตติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธัมมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุตตสะวิเนสนัง พิโยนังสหสหสังยักขานังปะริรูปสัตติ กุมพิโรราชคหิโกโสภคะสามิตังวนัง ปุริมัตตทิสังรัตตลา รัตตรัตโถปัสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายหัตติโสพุทธสิสสะภาโว อินทนามามัทธปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตปัสสารติ กุมภาภานังอธิปติมหาราชายหัตติโสพุทธสิสสะภาโว อินทนามามัทธปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาทติคันธาภานังอธิปติมหาราชายหัตติโสพุทธสิสสะภาโว อินทนามามัทธปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง อุตตรัตตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิสสะภาโว อินทานามามัทธปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง ปุริมัตตทิสังรัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสันจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิฏฐาทัตทานามานาอัตสุเวนะกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเวเนตุเวเนตุวิถุจวิสุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุทันตุนิทันตุจะปมาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาเตลิติตาเสโนจะคันทันโพนะโอราชานโนสโภ อาคูปัญจสิโขจะวะคิมพลูสุริยัตสาเอเตจันเยนจราชาโน คันธันพาสหราจุพิโทธามานาภิกมุมภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูนาสภานาคาเวสราสหสหกากัมพลัตตตราอาคูพายาอาคาสหยาติพิยามุนารัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภคาสามิตังวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทจกุ เหหายสาเตวัตตปฏิปัตตาติตะสุปันนาอิติเตสะนามังอภิยันตานาคาราชานามาสิสุปันนโต เขมกากาสิพุทโธสหหิวจหิอุปหยันตา นาคาสัพปนาสารตมกสุพุทธัง คิตาวติหะเทนะอสุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสเรติเต อิทธิมันโตยสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเทวคาเวคสา เวปสิจิสุจิจิจะปหาราโทมนุจิสหสัจจะจะภาริปุตตนังสัพเพเวโรจมามกา สันนันหิตวาภริงเนสันราหุภาทักขละมุงสโมโยธา ทา คานิพันทันเตภิกขุนังสมิทังวนัง อาโปจะเทวาปัตตวีตเตโชวายโยธาทัคขละมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนะตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัตติโนโทธมานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจตุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุริขิตานักขัตตุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุริขิตา นักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทวาราหกา วาสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคะปุริทโท ทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัตติโนโทธมานาภิกขมุภิกุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาจรัคคลีสิริวะหะริหกาจะโรชาจะบุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจุติลาอาคูอาคูวาสเวสิโน ทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุภิกุนังสามิตังวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปราคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเลเตทะเลทา กายาสัพเพนะนะตวันโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง สุกากรุณหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทากตันหาปโมคลาอาคูเทวาวิจักขณาสตามตาหาคารชา มิสกาจายสัตติโนสทายังอาขาปชุมโนโยทิสาภิวัสติทะเลเตทะเลทากายาสัพเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง เยเขมิยาทุสิตามายากันตกาจยสัสสิโนสัมพิตตกามาลาเสฏฐาโชติมานาจะอัสวานิมารติติโนอาคูอาถาคูปานิมาริตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง เศรษเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนะตวันติโน นามันวเยนะอาคันจุงเยเจนเยสติสาสหปาชุ วุวาชะกิลังโอทัคคณานานาทวังทักเขโครัตลังนาคัน จันทวะอสิตาสิตังสุพัมมาภารมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหกานังกุมาโรดิโสจะโสภคะสามิตังวนัง สหพัมมะโมลานังสหพัมมติตานติอุปปันโนชุติมันโต พิสมาคายโยยสัตติโรทะเลสะอิตราอาคูปัจเจกวัตติโน เตสัจจะปะตะโต อาขาปหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตเสนเทเทเวพมารเค มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสะมัตถิยังเอถะคันหาสะพันธถะราเคนะปันธมถุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวปจิทะโกจินังอิติตสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะรามหะจะสารังกัตวานะภาระวัง ยะถาปวุสโกเมโคยะถายันโตสวิชุโกตถาโสปตุวาตติ สังโกโทอัสยังวเสสสะสพังอภิยายะวคิตวานะจักขุมาตะโตอมติสสาสาวเกสารเนระเสมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอภิกามะกะลงสุตวาพุทธสัสสนังวิตสังคหิปกามงเนสันโลมปิอัจยุงสัพเพวิตสังคามาภิรติตายสสิโนโทตันติสหพุทธหิสาวกาเตชเนสตาติ